สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนิ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้นิ้งจะพาทุกคนมาชมโครงการชัชชัยโฮมเฟส1ค่ะ ตามมาเลย ชัชชัยโฮมเฟส1นะคะ ก็คือหลังนี้นั่นเองเป็นบ้านเดี่ยวสไตล์นอร์ดิกค่ะ ที่ดินขนาด 60 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 135 ตารางเมตร บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำแล้วก็ 2 ที่จอดรถค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ ที่จอดรถกว้างมาก จะจอด 4 คันก็ได้นะทุกคนต่อกัน 4 คัน ปูกระเบื้องลงจอดรถตั้งแต่ด้านในนะคะ จนมาถึงหน้าบ้านเลย แถมประตูรั้วรีโมทอัตโนมัติด้วยนะคะ คุ้มมากๆ พื้นที่ใช้สอย 135 ตารางเมตรเลยนะทุกคน คุ้ม แล้วก็หลังใหญ่จัดเต็ม ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ที่เก็บของหรือว่าสามารถวางทำเป็นที่วางรองเท้าก็ได้นะคะ ตรงนี้ หรือว่าอยากทำอะไรก็ได้ กว้างมาก เราจะไปดูข้างในบ้านกันนะคะ แถมมุ้งลวดฟรีทั้งหลังด้วยนะบ้านหลังนี้นี่ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องนั่งเล่นค่ะ นี่ ห้องนั่งเล่นนะคะ มีไฟซ่อนใต้ฝ้าด้วยนะ แล้วก็มีหน้าต่างวงกลมตรงนี้ค่ะทำให้บ้านดูทันสมัยวัยรุ่นมากๆทำให้บ้านดูมีลูกเล่นไม่น่าเบื่อเลยนะคะ แล้วก็มีประตูเปิดออกทางนี้ได้ด้วย เปิดรับลมนี่ สามารถวางโซฟาตัวใหญ่ได้เลยนะทุกคน แล้วก็วางโต๊ะกินข้าวก็ได้ค่ะในห้องนี้ บ้านโปร่งมากค่ะ มีลมเข้าทุกทิศทางเลย ซ้ายมือนะคะก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่นะคะ จะมีห้องน้ำในตัวค่ะนี่ห้องน้ำกั้นโซนเปียกโซนแห้งให้ชัดเจนเลย แล้วก็แถมฟรีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ มีพัดลมดูดอากาศด้วย ห้องนอนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นฝ้าไล่ระดับนะทุกคน แล้วก็แถมแอร์ 12,000 BTU 1 เครื่องค่ะ ห้องนอนใหญ่นะคะ ก็จะมีหน้าต่างบานกระทุ้ง แล้วก็มีประตูค่ะ เปิดออกไปหน้าบ้านได้ด้วย ระเบียงตรงนี้นะคะ สามารถใช้สอยได้หลายแบบเลย จะออกมานั่งรับลมชมวิวก็ได้ค่ะ สนามหญ้านะคะ ทางโครงการก็ปูให้ฟรีรอบบ้านเลยค่ะ สวยงามมาก บ้านหลังนี้นะคะ ออกแบบได้ทันสมัยมากๆเลยค่ะ ห้องต่อไปนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนที่2 ห้องนอนที่ 2 ก็กว้างมากเลยนะคะทุกคน ห้องนอนที่ 2 ก็จะมีประตูออกไปด้านนอกได้ด้วยค่ะนี่ ประตูบานใหญ่ ออกไปพื้นที่ข้างหลังบ้านนะคะ ตอนนี้ข้างหลังบ้านอาจจะยังไม่เรียบร้อยนะคะ เพราะเรามีการก่อสร้างอยู่นะคะ มันก็เลยจะมีสายไฟ แต่ว่าถ้าลูกค้าซื้อบ้านแล้ว มันก็จะหายไปค่ะ <laughs> นี่ค่ะ พื้นที่ด้านหลังนะคะ ก็กว้างมากค่ะ มีพื้นที่สีเขียวรอบบ้านเลย มีก๊อกน้ำให้ด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น มุมจั่วที่สูงแบบนี้เลยทำให้ดูบ้านสวยมาก ถัดไปนะคะ เราก็จะไปห้องนอนที่ 3 กัน มีใครอยากถามอะไรนิ้งถามมาได้เลยนะนิ้งพร้อมมาตอบทุกคำถามเลยค่ะ ห้องนอนที่ 3 นะคะ เราสามารถทำเป็นห้องนอน หรือว่าห้องแต่งตัว หรือว่าห้องสำหรับน้องหมาน้องแมว ห้องทำงานเป็นห้องอเนกประสงค์มากๆเลยค่ะ หน้าต่างบานกระทุ้งนะคะ ให้ feel เกาหลีมากๆ ต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางค่ะ ห้องน้ำส่วนกลางนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เหมือนห้องน้ำในห้องนอนใหญ่เลย มี rain shower ให้ด้วยนะคะ พร้อมกับกระจกบานใหญ่ค่ะ สวยงามมาก สุขภัณฑ์นะคะ เราเลือกใช้สุขภัณฑ์เกรด A เกรดพรีเมียมเลยนะทุกคน บ้านหลังนี้นะคะ วัสดุก่อสร้างนะคะ ก็ใช้วัสดุอย่างดีเกรด A เลยค่ะ คุณภาพจัดเต็มมากๆค่ะ เรามาดูห้องครัวกันนะคะ ห้องครัว พิเศษเลยห้องครัวก็จะแถมจะมีอันนี้ด้วยค่ะ ประตูบานเลื่อน กั้นกลิ่นอาหาร แบ่งโซนให้ชัดเจนนะคะ ระหว่างห้องครัวแล้วก็ห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องครัวนะคะก็จะมีเคาน์เตอร์ครัว แล้วก็ซิงค์ล้างจานแถมให้ด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถวางตู้เย็นหรือว่าทำเป็น เคาน์เตอร์เพิ่มขึ้นมาวางไมโครเวฟหรือว่าอะไรก็ได้ค่ะ ห้องครัวก็จะเป็นแบบนี้ ขออภัยในความไม่เรียบร้อยนะคะ สายไฟอย่างที่นิ้งบอกไปว่าเรามีการก่อสร้างข้างหลังเนาะมันก็เลยจะยังไม่เรียบร้อย แต่ว่าหลังจากที่ลูกค้าซื้อบ้านไปแล้วเรียบร้อยแน่นอน ประตูนี้นะคะสามารถเปิดไปด้านหลังได้เลย เป็นพื้นที่ซักล้างนะคะ ด้านหลัง นี่ค่ะ แถมปั๊มน้ำค่ะ แล้วก็แทงน้ำให้ด้วย อันนี้แถมนะคะ สวยงามอย่างที่นิ้งบอก ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นนะคะ จองวันนี้แถม ขอโทษค่ะ จองวันนี้นะคะลดไปเลย 100,000 บาทนะทุกคน แปลงมุมนี่นะ ดีมากเลยนะ ข้างบ้านก็ไม่ติดใครมาดู ถนนในโครงการนะคะ กว้างถึง 7 เมตรด้วยกันนะทุกคน ข้างบ้านก็ไม่ติดใคร แปลงมุมสวยงามมากค่ะ ในราคาที่คุ้มสุดๆ จองวันนี้ลดไปเลย 100,000 บาทนะทุกคน คุ้มมากค่ะ มีใครอยากดูอะไรอีกไหมคะ หรือว่าอยาก ถามมาได้เลยนะคะ สวยงาม ไปดูห้องนอนใหญ่อีกรอบนึงไหมคะ ตามมาได้เลยนะ แปลงมุมนะคะลด 100,000 บาท จองวันนี้ลดไปเลย 100,000 บาท แปลนของบ้านนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นใช่ไหมคะ แล้วก็ขวามือนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กห้องที่2แล้วก็เดินตามมาอีกนิดนึงนี่ค่ะ ขวามือเป็นห้องนอนเล็กห้องที่1แล้วก็ซ้ายมือเป็นห้องนอนใหญ่ ตามมาดูห้องนอนใหญ่กันนะคะ เมื่อกี้ลืมบอกไปว่าห้องนอนใหญ่ นอกจากฝ้าจะไล่ระดับแล้วนะทุกคน ยังมีช่องรับแสงตรงนี้ด้วยค่ะ ช่องรับแสงธรรมชาติตรงนี้นะคะ ห้องนี้นะ แสงธรรมชาติสวยมากเลยค่ะ อย่างที่เห็น จะถ่ายรูปหน้ากระจกหรือว่าแต่งตัวหรือว่าแต่งหน้าใช้แสงธรรมชาติดีที่สุดค่ะ เปิดรับลมนี่ สวยงามค่ะ แถมแอร์ 12,000 BTU 1 เครื่องนะคะ บ้านหลังนี้พื้นที่ใช้สอย 135 ตารางเมตร ที่ดิน 60 ตารางวาค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ แล้วก็ 2 ที่จอดรถค่ะ ปูพื้นที่ปูสนามหญ้าสีเขียวรอบบ้านเลยนะทุกคน มีแถมแอร์ 12,000 BTU 1 เครื่อง แถมเครื่องทำน้ำอุ่น 2 เครื่อง พัดลมดูดอากาศ 2 ตัว มุ้งลวดฟรีทั้งหลังเลยนะทุกคน ฟรีค่าโอน แล้วตอนนี้ก็ลดราคาอีกด้วย 100,000 บาท คุ้มมากค่ะ จองวันนี้นะคะ ลดไปเลย 100,000 บาท ห้องนอนใหญ่นะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวค่ะนี่ ห้องน้ำมี rain shower ด้วยนะทุกคน มีกั้นโซนเปียกโซนแห้งให้ชัดเจน โซนแห้งก็อยู่ตรงนี้ โซนเปียกก็อยู่ตรงนี้ rain shower นะ อยู่มุมองศาพอดีเลย เครื่องทำน้ำอุ่นก็แถมฟรีนะคะ สุขภัณฑ์ก็อย่างที่นิ้งบอกว่าเราใช้เกรด A เลย เกรดพรีเมียมสุดๆ แล้วก็ออกมานะคะ ก็จะเป็นห้องนอนเล็กห้องที่1 ห้องนอนเล็กห้องที่1ก็จะเป็นแบบนี้เลย สามารถวางเตียง 3-5 ฟุตได้ แล้วก็วางทีวีตรงนี้ วางเตียงตรงนี้นะคะ มีโต๊ะเขียนหนังสือหรือว่าตู้เสื้อผ้าก็สามารถวางได้ค่ะ ประตูนี้ก็สามารถเปิดไปด้านหลังบ้านได้ สวยงาม แล้วก็ห้องนอนเล็กนะคะ 2 ห้องออกมาใช้ห้องน้ำด้านนอกค่ะ ห้องน้ำด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้เลย เหมือนห้องน้ำในห้องนอนใหญ่ มี rain shower ให้ด้วย สวยงาม ห้องนอนเล็กอีกห้องก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ มีหน้าต่างบานกระทุ้งให้2บานนะคะ หน้าต่างข้อดีของหน้าต่างบานกระทุ้งนะทุกคน น้ำก็ไม่ซึมฝนก็ไม่ซึมค่ะ ดีมากๆ ฝนตกก็เปิดได้นะ เปิดออกไปอย่างนี้ ไม่กระเด็นแน่นอน ห้องนั่งเล่นก็กว้างนะคะ ห้องนั่งเล่นเรามีจุดดึงสายตาก็คือหน้าต่างวงกลมตรงนี้เลย สวยงามทำให้บ้านดูมีลูกเล่นนะ บ้านหลังนี้นะคะ ลมสามารถเข้าได้ทุกทิศทางเลย ตอนนี้นะคะ จองวันนี้นะ ได้รับส่วนลดไปเลย 100,000 บาท ตรงนี้นะคะที่เราอยู่ก็จะเป็นแปลงมุมค่ะนี่โรงจอดรถนะ สามารถใช้สอยได้หลายแบบเลยนะ สามารถจอดรถยนต์ 4 คัน หรือว่าจอดรถยนต์ 2 คัน จอดมอเตอร์ไซค์ 1 คัน อะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ปูกระเบื้องเต็มพื้นที่เลยนะทุกคนสวยงามมาก แถมประตูรั้วรีโมทฟรีด้วย ประตูรั้วรีโมทก็สามารถใช้งานได้แบบว่า ฝนตกก็ไม่ต้องลงจากรถ แดดร้อนก็ไม่ต้องลงจากรถ สามารถกดแล้วก็เปิดไปได้เลย แปลงมุมก็อย่างที่เห็นเลยค่ะทุกคนค่ะ ถนนโครงการนะคะ กว้าง 7 เมตร กว้างมากนี่ดู หลังนี้นะคะ แปลงมุมคุ้มมากๆเลยนะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็ไม่ติดใคร หน้าบ้านก็ไม่ติดใคร จองวันนี้รับส่วนลดไปเลย 100,000 บาท ถนนในโครงการก็กว้างมากค่ะ บ้านนะคะเป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกนะทุกคน บนพื้นที่ใช้สอย 135 ตารางเมตร สวยงามมากค่ะ มีใครอยากดูอะไรอีกไหมคะ นี่จะพาไปดูทุกซอกทุกมุมเลย สีหน้าบ้านนะทุกคน มันจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 สีค่ะ สีตรงนี้ มีสีเทา สีเทาอ่อน แล้วก็สีเทาเข้ม สวยงาม เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้นะคะ ออกแบบได้สวยงามมาก ทำให้บ้านดูมีลูกเล่นนะ มีการไล่สีนะทุกคน เขาเรียกว่าอะไร สีตัด สีตรงข้ามอย่างเงี้ย ทำให้บ้านดูแบบไม่น่าเบื่อเลย ดูจั่ว โอ้ สวยงาม ใครได้บ้านหลังนี้ไปนะคะ คุ้มมากค่ะ ตอนนี้จองวันนี้นะคะ รับส่วนลดไปเลย 100,000 บาท สงสัยกันใช่ไหมว่าราคาเท่าไหร่นิ้งไม่ได้บอก <laughs> หลังนี้นะคะ ราคา 2.49 ใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้เราลดไปเลย 100,000 บาท ก็จะเหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ 2 จุด <laughs> หลังนี้นะคะ ราคา 2.49999 จะเหลือ ก็จะไม่เหลือละ คุ้มมากๆเลยนะทุกคน บ้านหลังใหญ่พื้นที่ใช้สอยก็เลิศที่ดินก็กว้าง แปลงมุมอีกต่างหาก ลดราคา 100,000 บาท คุ้มมากๆเลยค่ะ นี่ดู สวยงาม ตอนนี้นะคะเราก็จะเหลือแปลงนี้ค่ะ ที่เป็นแปลงมุม จองวันนี้นะคะลดไปเลย 100,000 บาท มีใครอยากดูอะไรอีกไหมเอ่ย หรือว่าอยากให้พาไปดูตรงอื่นไหมที่อื่นไหม ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เฟส1ตอนนี้โครงการชัชชัยโฮมของเรานะคะ จะมีทั้งหมด 6 เฟสด้วยกันค่ะ บ้านชัชชัยโฮมนะคะ จะไม่มีค่าส่วนกลางนะทุกคนนี่แต่ก็เป็นโครงการใหญ่นะคะ ทุกคนไม่เหงาแน่นอนถ้ามาซื้อบ้านอยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่าเฟส3กับเฟส4เนี่ยเราขายหมดไปแล้วค่ะ จะเหลือเฟส1เฟส2แล้วก็เฟส5ที่กำลังเปิดขายกับเฟส6ที่กำลังเปิด สวยงามมากค่ะที่จอดรถปูกระเบื้องด้วยนะคะ ไม่มีพื้นที่เป็นปูนเลยทุกคนปูกระเบื้องแบบเต็มพื้นที่เลย สวยงาม เราไปดูข้างในกันไหมคะเดี๋ยวนี้จะพาไปเที่ยว หลังนี้ก็ว่างอยู่นะคะ หลังนี้ก็ว่างอยู่ ถนนในโครงการนะคะ กว้าง 7 เมตรนะทุกคน จองวันนี้แถมไม่ใช่แถมสิ จองวันนี้นะคะ ลดไปเลย 100,000 บาท หลังนี้นะคะก็จะเป็นหลังตรงกลางค่ะ แปลงตรงกลางนะคะ จากราคา 2.2999 นะคะ ก็จะเหลือ 2.2 เป๊ะๆเลยค่ะ สวยงาม มีใครอยากดูอะไรอีกไหมคะนี้จะพาไปดู หรือว่าถ้าวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนิ้งจะขอตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะจองวันนี้ลดไปเลย 100,000 บาท ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ